โอเคนะครับอ่าเรามาเริ่มกันที่เนื้อเยื่อพื้นฐาน ของสัตว์นะครับ เนื้อเยื่อแรกก็คือเนื้อเยื่อบุผิวนะครับ หรือว่า epithelial tissue นะครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเนาะว่า epithelial tissue เนี่ย ลักษณะสำคัญเลยก็คือมันจะเป็นเซลล์ที่เรียง ชิดติดกันแน่นนะครับ เป็นแผ่น เนาะแล้วก็มีเมทริกซ์น้อยนะครับ แล้วลักษณะสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเซลล์มันจะเรียงอยู่บนแผ่น ที่ชื่อว่า basal lamina นะครับ ดังนั้นทำให้สามารถแบ่ง เซลล์ของเยื่อบุผิวได้เป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนนี้ ส่วนที่ สัมผัสกับอากาศข้างนอกหรือว่าช่อง ในท่อนะครับ เราจะเรียกว่า apical membrane นะครับ ส่วนด้านล่างจะเรียกว่า basal membrane เนาะ ตัว apical membrane เนี่ย ในเนื้อเยื่อบุผิวบางชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับ เช่นอาจจะมีซีเลียปกคลุม หรืออาจจะมีไมโครวิลไลนะครับแค่ลองไปนึกย้อนดูว่าซีเลียกับไมโครวิลไลเนี่ยมันทำหน้าที่ สำคัญอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลักษณะสำคัญอีกอันหนึ่งของเนื้อเยื่อบุผิวก็คือ นี่นะครับ ระหว่างแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะยึดกันแน่นนะครับ ด้วยโครงสร้าง ที่เป็น โครงสร้างที่ยึดระหว่างเซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น tight junction desmosome นะครับ อันนี้ให้เราไปทบทวนในเลคเชอร์นะครับ ทีนี้ เนาะเราจะมาพูดถึง การจำแนกชนิดของเนื้อเยื่อบุผิวนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเนื้อเยื่อบุผิวจะสามารถจำแนกเป็น สอง กลุ่มหลักๆเนาะกลุ่มเนื้อเยื่อบุผิวที่ทำหน้าที่ปกคลุม หรือว่าบุ อยู่รอบๆท่อนะครับ เราจะเรียกว่า covering หรือ lining epithelium นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ modify epithelium นะครับ epithelium กลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลง แปลงร่างเนาะ transform กลายไปเป็น โครงสร้างหรืออวัยวะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปกคลุมว่าบุผิวเนาะ เช่นในรูปก็จะเป็นต่อม ตุ่มรับรสนะครับ taste bud ที่อยู่บริเวณลิ้นนะครับ มันเป็น epithelium ที่แปลงร่างกลายมาเป็นลักษณะเซลล์แบบนี้ เหมือนหัวหอมเนี่ย เพื่อทำหน้าที่อ่ะเดี๋ยวขยายให้ใหญ่ รับรสนะครับ ทีนี้ในกลุ่มที่เป็น covering ว่า lining epithelium เนี่ย มันก็จะจำแนกออกเป็นหลายชนิดนะครับ โดยเกณฑ์ในการเรียกชื่อของเนื้อบุผิวเนี่ย เราจะ อาศัย เเรียกชื่อตามจำนวนชั้น กับ เรียกชื่อตาม รูปร่างของเซลล์นะครับ ถ้าจำนวนชั้นถ้ามันมีชั้นเดียวเนาะเราจะเรียกว่า simple เพราะฉะนั้นด้านรูปด้านบนเนี่ยก็จะเป็น simple หมดเลยนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือ stratify ถ้ามันมีหลายชั้นเราจะเรียกว่า stratify เนาะสังเกตดูมันจะมีหลายชั้นนะครับใน stratify ทีนี้เราก็เรียกตามอีกอันหนึ่งก็คือตามไปด้วยรูปร่างนะครับ รูปร่างหลักๆของเนื้อเยื่อบุผิวเนี่ยรูปร่างเซลล์ของเนื้อเยื่อบุเซลล์บุผิวนะครับ ก็จะมี squamous ถ้ามันมีรูปร่างแบนๆนะครับนิวเคลียสแบนๆกลมรีนะครับ แล้วก็เซลล์มีรูปร่างไม่แน่นอนจะเรียกว่า squamous ถ้าเกิดเซลล์มีรูปร่างเป็นลูกบาศก์นะครับนิวเคลียสอยู่กลางเซลล์จะเรียกว่า cuboidal ถ้าเกิดเซลล์นั้นมีลักษณะทรงสูงเนาะนิวเคลียสเนี่ยค่อนอยู่ทางด้านใกล้ๆกับฐานนะครับ เราจะเรียกว่า columnar ไอ้ตรงสีเขียวๆเนี่ยนะครับก็คือ basal lamina นั่นเองโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเซลล์บุผิวมันจะวางอยู่ basal lamina เสมอนะครับ อันนี้คือรูปร่างของเยื่อบุผิวนะครับ เซลล์เยื่อบุผิว ส่วน stratified เนาะก็ถ้ามีหลายชั้นเราจะเรียก stratified เพราะฉะนั้น stratified ก็จะมีเซลล์ที่มีรูปร่าง สาม แบบเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเวลาเราพิจารณารูปร่างของเซลล์ stratified ให้เราสังเกตเฉพาะกลุ่มเซลล์ที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนสุดอะกลุ่มเซลล์ด้านบนสุดเนาะนี่ด้านบนเนาะชั้นบนบนนะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยรูปร่างมันจะไม่แน่นอนนะครับ ก็จะมี squamous นะครับ เวลาเรียกชื่อก็คือเราจะเรียกชื่อชั้นก่อนแล้วก็ตามด้วยรูปร่างนะครับ เช่น stratified squamous epithelium นะครับอันนี้ simple squamous epithelium simple cuboidal epithelium แล้วก็ simple columnar epithelium นะครับ โดย squamous เนี่ยก็จะจำแนกออกเป็น สอง ชนิดด้วยกัน ก็คือชนิดที่ไม่มีเคราตินนะอยู่ด้านบนนะครับ ปกคลุมอยู่ด้านบน กับอันที่ สอง ชนิดที่มีเคราตินปกคลุมอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สอง ชนิดนี้มันต่างกันยังไง แล้วก็พบได้ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stratified cuboidal stratified columnar นะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ แต่นี้มันมีข้อยกเว้นอยู่นะครับว่ามันมีเนื้อเยื่อบุผิว สอง ชนิดนะครับ ที่ไม่เข้าพวกเนาะก็คืออ่ะยกตัวอย่างอันบนนี้นะครับ pseudo stratified นะครับ pseudo แปลว่าเทียม stratified แปลว่าหลายชั้น นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตัวนิวถ้าเราดูสังเกตนิวเคลียสเนี่ยมันเรียงไม่เป็นระเบียบเนาะจริงๆแล้วมันเป็นชั้นเดียวนะครับ มีเซลล์ชั้นเดียว แต่เนื่องจากปกติเนาะเซลล์นิวเคลียสจะเรียงเป็นระเบียบเห็นเป็นแถวเดียว แต่ว่าใน pseudo stratified เนี่ยเซลล์เอ่อนิวเคลียสมันเรียงไม่เป็นระเบียบเนาะเราก็เลยจะเห็นว่ามันเหมือนเหมือนมีหลายชั้น แต่จริงๆแล้วมันมีชั้นเดียวนะครับ คือ pseudo stratified นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ transitional เซลล์มันมีรูปร่างไม่แน่นอนนะครับ บางสภาวะมันมีลักษณะกลมๆคล้าย cuboidal บางสภาวะมีแบนๆคล้าย squamous นะครับ เราก็จะเรียกว่า transitional transition แปลว่าเปลี่ยน transitional epithelium นะครับ โอเค อันนี้คือเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับ ของเนื้อเยื่อบุผิวอ่ะอันนี้ก็คือเนื้อเยื่อตัวอย่างนะครับ ที่เราจะดูใน lab นะครับ simple squamous simple cuboidal simple columnar นะครับ ไอ้สีเหลืองๆ ตรงนี้ก็จะบอกว่าไอ้รูปเนี้ยเนื้อเยื่อเนี่ยมันมาจากอวัยวะส่วนไหน อันนี้ก็จะเป็น Bowman capsule ในไต อันนี้ก็เป็นท่อหน่วยไตนะครับ อันนี้ก็จะมาจากลำไส้นะ อันนี้ stratified นะครับอ่า esophagus เนาะจากหลอดลมไอ้จากหลอดอาหาร ส่วนอันนี้เนื้อเยื่อผิวหนังนะครับจะเห็นได้ว่า สอง อันนี้เป็น stratified squamous epithelium แต่ความต่างก็คือใน esophagus นะครับ อันนี้ esophagus อันนี้ก็คือผิวหนังนะครับ ในผิวหนังนี่มันจะมีชั้นนี้เป็นชั้นเคราตินปกคลุมอยู่เนาะ อันนี้ความแตกต่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็น stratified cuboidal นะครับ พบที่ท่อของต่อมเหงื่อ แล้วก็ stratified columnar นะครับ ส่วนอันนี้เนาะก็คือเป็น pseudo stratified columnar นะครับ พบที่หลอดลม ส่วนอันล่างนี้ก็จะเป็น transitional epithelium นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น modified epithelium นะครับที่ตุ่มรับรสนะครับบริเวณลิ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะครับ อันแรก simple squamous epithelium นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของไตเนาะ ถ้าเราผ่าครึ่งโครงสร้างของไตเราจะเห็นว่าไตมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนที่เข้มๆอันนี้เรียกว่า cortex ส่วนที่จางๆอันนี้เรียกว่า medulla นะครับ ฉะนั้นเราขยายส่วนที่เป็น cortex มาดูเนี่ยจะพบว่าในบริเวณ cortex มันจะมีโครงสร้าง สอง ส่วน ขยายรูปหน่อยที่เรียกว่า renal corpuscle นะครับ อันนี้กลมๆ กับ renal tubule ที่เป็นท่อนะครับ ถ้าเรามาดูรูปนะรูปนี้ก็จะแสดงเป็นท่อหน่วยไตนะครับเป็นหน่วยไตหรือว่า nephron นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น renal corpuscle ตรงนี้นะกับ renal tubule ตรงนี้นะครับ เป็นท่อไตเนาะ ตรง renal corpuscle มันก็จะมีส่วนที่เป็นกรวยไตตรงนี้นะครับ Bowman capsule กับส่วนที่เป็นหลอดเลือด glomerulus นะครับ ถ้าเราเอา renal corpuscle มาขยายดูนะครับ เราจะเห็นว่าตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเนี่ยที่ล้อมรอบสีเหลืองๆตรงนี้เนี่ย มันจะมีเซลล์ที่มีรูปร่างแบนบางนะครับ ชั้นเดียวล้อมรอบ ไอ้ที่ลูกศรสีเหลืองชี้ตรงนี้ก็คือ ส่วนที่เรียกว่า simple squamous epithelium นะครับ ส่วนอันนี้อ่า simple cuboidal epithelium ก็คือในไตเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่เป็นท่อตรงนี้นะครับ ท่อไต renal tubule เนาะ ซึ่งมันก็คือ simple cuboidal epithelium นะครับ นี้ถ้าเรามาดูตรงคลิกตรง digital slide ตรงนี้เนาะอ่ะลองคลิกนักศึกษาลองคลิกดูนะครับอ่าแล้วก็กด enable ก่อน allow นะครับอ่าอันนี้คือโครงสร้างของไตเนาะ อันนี้ก็คือ cortex ชั้น cortex อันนี้ชั้น medulla นะครับอ่าลองขยายดูชั้น cortex ปึ๊บมาที่ตรงนี้ ต้องใช้เน็ตแรงๆนิดนึงมันถึงจะเร็วนะครับจะรอแป๊บหนึ่งช้าจังอ่ะอันนี้อ่ะพอเราขยายเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเราก็จะเห็นไอ้ที่กลมๆตรงนี้ก็คือ renal corpuscle นะครับไอ้ที่เป็นท่อเนี่ยก็คือ renal tubule ขยายไปอีกอ่ะก็จะเห็น glomerulus กับเซลล์แบนๆล้อมรอบ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Bowman capsule โอเคเนาะอ่ะถัดไปอ่ะอันนี้ก็คือผมโชว์รูปให้ดูนะครับ ขยายเนาะตรง renal corpuscle เนี่ยก็ประกอบไปด้วย glomerulus นะครับ กับ Bowman capsule ส่วนที่เป็น simple squamous เนี่ยก็คือส่วนของ Bowman capsule เนาะในรูปก็เขียนว่า glomerular capsule ส่วนตรงนี้ถ้าเราตัดท่อของท่อไตเนี่ยก็จะเป็น simple cuboidal นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโครงสร้างของ simple columnar epithelium นะครับ ก็คือจะเป็นเยื่อบุผิวในทางเดินอาหารเนาะ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่านะครับ ทางเดินอาหารเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ epithelium connective tissue แล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเราขยายส่วนที่เป็น epithelium เนี่ยออกนะ ตรงนี้เนี่ยขยายจากตรงนี้เป็นตรงนี้ แล้วก็ขยายตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะเซลล์ columnar จะเรียงกันอยู่ โอเคเนาะ เซลล์ columnar เนี่ยขยายมาใหญ่ทีนึง อันนี้ก็เซลล์ columnar อันนี้คือเซลล์ columnar หนึ่งอันอันนี้นิวเคลียสนะครับ ตรงบริเวณ apical membrane ของ columnar epithelium เนี่ยมันก็จะมี microvilli เรียงอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเรียกว่า brush border อันนี้ก็คือ brush border membrane นะครับ มันก็จะมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมสารอาหารนะครับโอเคเนาะอันถัดไปอ่า stratified squamous epithelium อันนี้มีสองชนิดนะครับนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วในรูปนี้กับรูปนี้นะครับ ลองสังเกตดูมันต่างกันตรงไหนโอเคเนาะทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Stratified squamous epithelium ที่เป็นชนิด non keratinized ก็คือไม่มีเคราตินปกคลุมนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อมาจากผนังหลอดอาหารเนาะเนื่องจากหลอดอาหารมันมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วมันไม่จำเป็น ต้องมีโครงสร้างป้องกันไม่ให้มีการระเหยของน้ำใช่ไหมครับ เซลล์ชั้นนี้ก็จะเป็น stratified squamous epithelium เนาะสังเกตเซลล์ชั้นบนๆนะครับเนี่ย นิวเคลียสมันจะรูปร่างกลมรีแล้วก็เซลล์แบนๆ โอเคเนาะ ส่วนอันนี้คือ keratinized squamous epithelium stratified squamous epithelium นะครับเป็นจากเนื้อเยื่อฝ่าเท้านะครับผิวหนังบริเวณฝ่าเท้าเนี่ย อันนี้ก็จะมีชั้นเคราตินปกคลุมอยู่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น stratified squamous epithelium นะครับ เพราะฉะนั้น บริเวณผิวหนังข้างนอกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสูญเสียความชุ่มชื้นน้ำมันสามารถระเหยได้เพราะฉะนั้น หน้าที่หลักๆของเคราตินที่มันปกคลุมเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันไม่ให้ สูญเสียน้ำ ออกไปจากร่างกายนั่นเองโอเคเนาะ เราไปเร็วๆเลยนะครับอันถัดไปก็จะเป็น เนื้อเยื่อ stratified cuboidal epithelium นะครับอันนี้ อันนี้คือชั้น dermis นะครับทั้งหมดนี้คือชั้น dermis ของหนังแท้พอขยายเอามาดูต่อม เหงื่อนะครับอันนี้คือท่อของต่อมเหงื่อ ก็จะมีลักษณะเป็นหลายชั้นนะครับแล้วก็ประกอบด้วยเซลล์ stratified cuboidal นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น stratified columnar นะครับเป็น เนื้อเยื่อ บริเวณ conjunctiva นะครับ ก็คือจะพบบริเวณ หนังตานะครับตรงนี้อันนี้คือหนังตานะครับ หรือว่า eyelid ถ้าเราขยายตรงบริเวณหนึ่งที่เรียกว่า conjunctiva เราจะเห็น เนี่ย stratified columnar นะครับเซลล์ด้านบนสุดจะมีลักษณะเป็น columnar cell โอเคนะครับ ถัดมา pseudo stratified ciliated columnar epithelium นะครับหลักๆเราจะพบ เนื้อเยื่อชนิดนี้ บริเวณเดียวในร่างกายนะครับก็คือ บริเวณที่เป็นหลอดลมหรือว่า trachea นะครับอันนี้ถ้าเราตัด trachea หลอดลมออกนะครับ เราจะพบว่าเนี่ยมันก็จะมีชั้นหลายชั้นเนาะ ชั้นที่ติดกับช่องลูเมนเนี่ยก็จะเป็น pseudo stratified columnar epithelium คือตรงนี้ นะครับถัดไปก็จะเป็นเนื้อเกี่ยวพัน เนาะแล้วก็มีกระดูกรูปตัว C กระดูกอ่อนรูปตัว C นะครับหรือว่า C ring กระดูกอ่อนนี้ก็จะเป็นชนิด hyaline cartilage เดี๋ยวเราค่อยไปดูในกระดูกอ่อนอ่อนนะครับ อ่ะขยายมาดู ก็จะพบว่าเซลล์เนี่ยเซลล์ที่เรียงกันเป็นชั้นเป็นแถวเนี่ยก็คือ pseudo stratified ciliated columnar epithelium ที่มันเรียก ciliated เพราะว่าตรงบริเวณ apical membrane เนี่ยมันจะมี cilia ปกคลุมอยู่ทำหน้าที่โบกพัดพวกเมือกนะครับแล้วก็พวกฝุ่น มันจะดักจับฝุ่นแล้วก็โบกพัดไปนะครับ กลายเป็นเสมหะเนี่ยลองสังเกตนิวเคลียสจะเห็นไหมมันเรียงไม่เป็นระเบียบนี่คือหนึ่งเซลล์นะครับนิวเคลียสมันเรียงไม่เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเหมือนกับมีหลายชั้นแต่จริงๆมันมีชั้นเดียวเนาะถัดไปก็คือ transitional epithelium นะครับ ตัวอย่างของ transitional epithelium เนี่ยที่จะให้ดูก็คือมาจากท่อไตเอ้ยไม่ใช่ที่เป็นท่อไตถูกและ ureter นะครับอันนี้ก็คือจะไปเปิดที่ท่อปัสสาวะนะครับ ผมไม่เปิดตรงที่เป็น digital slide นะครับ พวกเราไปเปิดดูกันเองเนาะเพราะไม่งั้นมันช้าเสียเวลา ผมขยายมาให้แล้ว อันนี้ก็คือท่อ ureter ขณะถูกยืดนะครับเนาะมันก็จะถูกเบียดออก เซลล์ก็จะแบนๆ เหมือน squamous แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้ถูกยืดนะครับ เซลล์มันก็จะเต่งๆเนาะกลมๆ มีลักษณะคล้าย cuboidal นะครับ อันนี้ก็จะเป็น transitional epithelium ครับ อันสุดท้ายก็คือ modified epithelium ก็คือเป็นเนื้อเยื่อบุผิวที่เปลี่ยนไปทำหน้าที่อื่นนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือเป็นตุ่มรับรสเนาะอ่าเพราะฉะนั้น ตุ่มรับรสตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยต่อมรับรสนะครับที่ว่าตุ่มรับรส taste bud นะครับไอ้ตรงนี้ taste bud ตรงนี้ก็คือ modify epithelium ก็จะประกอบไปด้วย taste cell นะครับที่มีลักษณะคล้ายเปลือกของหอมใหญ่เรียงกัน ที่เราเห็นอันนี้คือนิวเคลียสนะครับอันนี้ก็ taste bud taste bud เรียงกันที่บริเวณตุ่มรับรสนะครับโอเคก็จบเรื่องเนื้อเยื่อบุผิวนะครับ